ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับงาน Bosch Experience Day สองพันยี่สิบห้า หนึ่งในใจยังไงก็ Bosch ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าธัญญาปาร์คศรีนครินทร์และนี่ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่ผมได้มาร่วมงานนี้ ในงานจะมีสินค้าเครื่องมือช่างรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในปีนี้ ให้เราได้ทดสอบใช้งานจริง รวมถึงพวกอุปกรณ์เสริม พวกเครื่องมือ hand tool ต่างๆ ในปีนี้ก็รู้สึกว่าเพิ่มมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ อย่างตัวนี้จะเป็นชุดประแจแหวนข้างปากตายนะครับ เป็นเหล็กเกรด ซี แอล โม ซึ่งค่อนข้างจะมีความแข็งแรงมาก งานอย่างสวยเลยนะครับ ผมว่าจะจัดสักชุดอยู่เอาไว้ซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่บ้าน แล้วก็ยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกเพื่อรับของรางวัลของที่ระลึก สำหรับปีนี้ Bosch เขาขนของแจกมาเพียบเลยนะครับ อย่างกิจกรรมนี้ก็จะเป็นการค้นหาคนที่เจาะเร็วที่สุด โดยการเจาะด้วยสว่านโรตารี่ไร้สาย สิบแปด โวลต์ จี บี เอส สิบแปด วี สิบแปด ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับของทาง Bosch ใช้กับดอกเจาะคอนกรีตที่เป็นแบบ เอส ดี เอส พัด และอีกอย่างหนึ่งที่ผมเพิ่งรู้เกี่ยวกับระบบล็อกดอกสว่านที่เป็นแบบ เอส ดี เอส พัด ก็คือทาง Bosch เป็นคนคิดค้นนวัตกรรมนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เราใช้กันมาถึงตอนนี้ก็ ห้าสิบ ปีแล้ว นี่ก็ถือเป็นความรู้ใหม่เลยนะครับสำหรับผม ไปดูโซนอื่นกันบ้างนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนของงานสวน ก็จะมีเครื่องมือที่เปิดตัวใหม่ในปีนี้ ตัวที่ผมถืออยู่จะเป็นเลื่อยโซ่ไร้สาย สิบแปด โวลต์ จะมี สองรุ่นนะครับ ตัวเล็กจะเป็นขนาดบาร์เลื่อย สิบห้า เซน ส่วนตัวใหญ่ขนาดบาร์เลื่อย ยี่สิบ เซนนะครับ ก็จะมีระบบที่ช่วย safety อย่างดีเลยนะครับ เป็นระบบ Kick Back Stop เมื่อเกิดการสะบัดเวลาใช้งาน เครื่องก็จะหยุดทำงานทันที ซึ่งถือว่าเป็นระบบ safety ที่ปลอดภัยมากเลยนะครับ การใช้งานในการตัดถือว่าทำได้เร็วแล้วก็ค่อนข้างแรงนะครับ ในขณะตัดเราแทบจะไม่ได้ออกแรงกดเลย ตัวของใบเลื่อยก็จะค่อยๆกินกัดกินเนื้อไม้ลงไปเองนะครับ มาดูเครื่องมืองานสวนอีกตัวตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่เหมือนกัน เป็นเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงนะครับ ส่วนของด้ามสามารถยืดยาวได้ถึง สองจุดเก้า เมตร ค่อนข้างมีน้ำหนักเยอะประมาณหนึ่งนะครับ เราสามารถใช้ใบเลื่อยพาดลงไปที่กิ่งไม้ เวลาตัดแทบจะไม่ต้องใช้แรงกดเลยนะครับ เนื่องจากตัวเลื่อยค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่แล้ว ทำให้ง่ายและก็สะดวกดีเลยนะครับ เวลาที่ตัดไม่ต้องออกแรงเยอะ ส่วนนี้จะเป็นกล่อง L-Box ชุดกล่องล้อลากของ Bosch สินค้าตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นาน ดูตัวจริงแล้วสวยกว่าในรูปเยอะเลยนะครับ ระบบปลดล็อกของเขาผมชอบมาก เพราะว่าสามารถปลดล็อกได้ง่ายด้วยมือเดียว สะดวกแล้วก็ไวดีเลยนะครับ วัสดุก็ดูทนทานแข็งแรง มาพร้อมกับระบบกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบห้า รับน้ำหนักสูงสุดได้มากถึง หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเลยนะครับ ถือว่าแข็งแรงมาก มาดูโซนนี้จะเป็นส่วนของเครื่องมือวัดดิจิตอล อย่างเช่นเครื่องวัดระดับเลเซอร์ต่างๆ หรือว่าจะเป็นเครื่องสแกนที่ใช้ในงานก่อสร้างซะส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่ผมไม่น่าจะได้ใช้งานมากนัก มองหาตัวที่น่าจะได้ใช้งานอยู่บ้าง ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นปากกาวัดแรงดันไฟฟ้าแบบไม่ต้องสัมผัส ตัวนี้ใช้งานง่ายและก็สะดวกมาก ใช้ในการเช็คแรงดันไฟ สายไฟขาด หรือว่าไฟรั่วนะครับ ก็เป็นสินค้าตัวใหม่อีกตัวนะครับ ในกลุ่มเครื่องมือวัดดิจิตอลของ Bosch และที่ผมชอบที่สุดในงานก็จะเป็นสองตัวนี้เลย เป็นเครื่องยิงลูกแม็ก หรือว่าเครื่องยิงตะปูไร้สาย ตัวหนึ่งจะเป็นยิงลูกแม็กขาเดี่ยวนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นลูกแม็กขาคู่ แต่ลองดูแล้วนิ่มมือมาก แถมน้ำหนักก็ยังเบาอีกด้วยนะครับ ส่วนของลูกตะปูที่ใช้กับเครื่องยิงตะปูรุ่นนี้ ก็จะเป็นของทาง Bosch โดยเฉพาะ ลูกตะปูจะเคลือบด้วยกัลวาไนต์จะมีความลื่นและก็เป็นสนิมได้ยากทำให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง และก็ลดการติดขัดได้ดีเลย ใครที่เป็นสายงานไม้งาน DIY อย่างผม ต้องถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ นี่ก็เป็นใบที่ได้ผ่านการทำกิจกรรมทั้งหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะนำไปแลกของรางวัลของที่ระลึก ก็จะมีเป็นแก้ว เสื้อ แล้วก็จะเป็นกระเป๋าช่าง นี่ก็เป็นของรางวัลของที่ระลึกทั้งหมดนะครับ ที่ผมได้มาจากงานครั้งนี้ ไม่ใช่แค่ของรางวัลเหล่านี้เท่านั้นนะครับ เรายังได้ความรู้ใหม่ๆ เทคนิคเคล็ดลับต่างๆ จากผู้เชี่ยวชาญของ Bosch คนนี้จะเป็นพี่อ้วนนะครับ ที่ช่วยแนะนำการใช้งานเครื่องมือ เพื่อให้ใช้งานได้ถูกต้องปลอดภัยทำให้เราใช้งานเครื่องมือได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น ถือว่างานนี้คุ้มมากๆนะครับ ยังไม่หมดทาง Bosch ก็ยังจัดโซนของส่วน Warehouse Sale ที่เป็นสินค้าลดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นสินค้าที่แพ็กเกจเสียหายอย่างเช่นกล่องบุบกล่องเยินแบบนี้นะครับ แต่สินค้าข้างในก็ยังใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ คุ้มอีกแล้ว มางานครั้งนี้มีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับสำหรับงาน Bosch Experience Day สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้ ก็ถือเป็นงานใหญ่แห่งปีอีกงานหนึ่งเลยนะครับ ทาง Bosch เขาก็จัดได้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเพิ่มขึ้นทุกปี ผมต้องขอขอบคุณทาง Bosch เป็นอย่างมากนะครับ ที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมา หวังว่าปีหน้าจะมีงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับสำหรับใครที่พลาดงานในครั้งนี้แล้วรอลุ้นในปีหน้านะครับ แล้วเจอกัน ที่หนึ่งในใจยังไงก็ Bosch